สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้อยู่ที่สวนเพชรล้านนาฟาร์มนะครับจังหวัดลำปาง เอ่ออำเภออ่า อะไรนะแจ้ห่มนะครับแจ้ห่มเป็นสวนของท่านประภัสปัญญาชาติลักษณ์นะครับผมท่านเป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปางปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรนะครับแล้วก็เป็นอดีต รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็ตำแหน่งสำคัญอีกมากมาย วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะครับผมท่านเปิดให้เข้ามาชมที่ฟาร์มที่สวนของท่านนะครับซึ่ง ผมเจอนะครับผมเรื่องที่น่าเอาไปต่อยอดทำธุรกิจเรื่องนึงสำหรับหลายๆคนที่ มองข้ามแต่ว่าผมว่ามันเกิดเป็นอาชีพได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเผาถ่าน ซึ่งการเผาถ่านของท่านเนี่ยจะใช้การปั้นเตานะครับขนาดใหญ่เลยนะผมใช้คำว่าขนาดใหญ่คือเตานึงเนี่ย น่าจะเผาได้ท่านบอกว่าเผาได้อยู่ที่รอบละหนึ่งร้อยกระสอบนะครับเผาเตาครั้งหนึ่งเผาได้ หนึ่งร้อยกระสอบนะครับน้ำส้มควันไม้ทีละสามร้อยถึงสี่ร้อยลิตรนะครับซึ่ง เคล็ดลับในการปั้นเตาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นลิขสิทธิ์นะครับเป็นข้อมูลลับนะครับถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ก็ค่อยติดต่อเข้ามาแต่ว่าเรามาดูว่า มันจะทำยังไงโดยการเผานะครับซึ่งการเผาทั้งหมดก็จะปั้นเตาเนี่ยอันนี้เตาใหญ่นะครับเตาใหญ่ทั้งหมดนี้ก็จะมีสามเตาที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยเตาที่สี่กำลังทำอยู่นะครับซึ่งสามารถที่จะเผานะครับผมไม้นะครับเนี่ยไม้ท่อนใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับนี่ ไม้ท่อนใหญ่ขนาดนี้ได้เลยนะครับผมไม้ท่อนเอ่อ ไอเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสิบนิ้วนะครับผมสิบสองนิ้วได้หมดเลยนะครับแล้วก็คุณภาพนะครับผมอุณหภูมิภายในเตาเนี่ยอยู่ที่เกินพันองศานะครับก็จะได้คุณภาพเนื้อถ่านที่แกร่งนะครับถ่านที่แกร่งได้ถ่านที่คุณภาพสูงเอาไปเผาเอาไปใช้งานแล้วเนี่ย เกิดควันน้อยนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ นี่อันนี้เป็นเตานะครับผมเป็นหน้าเตาที่เรียงไม้เข้าไป นะครับ คนเข้ามายืนได้เลยอันนี้พี่เขาเรียงเสร็จเรียบร้อย นะครับอาจจะไม่เห็นผมนะจะเอ๋นะนี่เป็นถ่านที่เผาเสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วเตาเนี่ย ท่านบอกว่าใช้งานได้เป็นสิบสิบปีนะครับเตาขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย คือโดยปกติการเผาเตาของบ้านเราเนี่ยก็จะใช้ดินเหนียวปั้นนะครับก็จะมีข้อเสียก็คือว่า ใช้แป๊บเดียวก็จะพังแต่ถ้าใช้เป็นเหล็กก็ ก็มีถ้าเหล็กมันโดนความร้อนสูงๆนะครับเหล็กโมเลกุลของเหล็ก อะไรต่างๆของเหล็กเหล็กมันก็จะผุเร็วนะครับแต่แบบเนี้ย ลงทุนครั้งเดียว อยู่ได้เป็นสิบปีนะครับแล้วการเผา รอบการเผาครั้งหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณสิบ สิบวันนะครับสิบวันก็จะออก เก็บถ่านออกมาได้ประมาณร้อยกระสอบแล้วจะได้น้ำส้มควันไม้เรามาดูน้ำส้มควันไม้กัน น้ำส้มควันไม้ นี่จะเป็นท่อน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่เป็นพวกถัง น้ำส้มควันไม้ นะ นี่ทั้งหมดเนี่ย นี่คือถังน้ำส้มควันไม้ทั้งหมดเลย นะครับอันนี้ถังหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรเผาทีนึงท่านบอกว่าได้ประมาณสามถังสองถังถึงสามถังก็หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรสองถังก็สามร้อยลิตร สามถังก็สี่ร้อยห้าสิบลิตรประมาณนี้นะครับนี่คือ การเผาครั้งหนึ่ง น้ำส้มควันไม้อ่ะเราตีไปสามร้อยลิตรถ้าสามร้อยลิตรขายถูกๆขายลิตรละห้าสิบบาท ก็ หมื่นห้าพัน ได้ถ่านร้อยกระสอบกระสอบละ ผมว่าไม่ต่ำกว่ากระสอบละร้อยห้าสิบตีร้อยห้าสิบเนาะเราขายส่งร้อยกระสอบอย่างต่ำนะอย่างต่ำบางทีมันร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแล้วแต่การจัดเรียงไม้เราตีต่ำร้อยกระสอบก็จะได้เป็นเงินหมื่นห้า น้ำส้มควันไม้หมื่นห้าเป็นสามหมื่น ต่อสิบวัน <laughs> ต่อสิบวันคิดดูนะครับแล้วถ่านเนี่ย นี่เป็นกระสอบถ่าน เผาได้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็น ไม้ไผ่ ท่านเอาไม้ไผ่มาเผาด้วยนะครับยิ่งไม้ไผ่เนี่ยยิ่ง ยิ่งเป็นเนื้อถ่านที่ดีนะครับนี่ไม้ไผ่มันจะเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นใหญ่เห็นไหม นี่เป็นไม้ไผ่นะครับนี่เป็นไม้ไผ่ถ้าเตาทั่วไปจะทำไม่ได้นะเป็นไม้ไผ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดเตาพรุ่งนี้เราเราค่อยมาดูกันนะครับ เป็นไม้ไผ่นี่เดี๋ยวให้ดู คือเอาเข้าไปยังไงนะครับรูปร่างมันก็จะออกมาประมาณนั้นเลย นี่เห็นไหม นี่ป้องไม้ไผ่ นะครับ ถ้าเราเผาเตาแบบชาวบ้านทั่วไปก็จะไม่ได้ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเตาซุปเปอร์ซันเตาอะไรแต่เตาเหล็กเนี่ยใช้ไป สองสาม ปีมันก็พังมันก็เสียเพราะว่าเหล็กมันโดนความร้อนนะครับแต่เตานี้ใช้เป็นสิบสิบปีก็ไม่พังเห็นไหม นี่คือไม้ไผ่แล้วดู ตัวข้อไผ่ตัวอะไรมันก็ยัง ยังคงสภาพเหมือนเดิมแล้วเราเอาถ่านแบบนี้ไปใช้เนี่ย ก็เป็นถ่านที่คุณภาพสูง นะครับแล้วก็การติดไฟอยู่ได้นานนะครับผมเปลวไฟดี คุณภาพถ่านสูงแล้วกันนะครับ สามหมื่น บาทสิบวัน เตาเนี่ยใช้ท่านจ้างนะครับจ้างเหมาเลยก็คือทั้งค่าแรงค่าของเนี่ยสามแสนกว่าบาท ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมเนี่ยคุ้มนะเพราะว่า ปีหนึ่งไม่เกินปีเนาะเดือนหนึ่งทำได้สามครั้ง ก็เก้าหมื่นนะครับตีต้นทุนไปหักค่าไม้ค่าอะไรน่าจะเหลืออยู่สักประมาณหกหมื่นนะครับเดือนละหกหมื่นกำไร อ่าหกเดือนคืนทุนนะครับหกเดือนคืนทุน นะหลังจากนั้นก็คือเป็นกำไรไปนะครับก็อยู่ได้เป็นสิบปีก็คุ้มนะผมว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นธุรกิจทำเป็นอาชีพผมว่าคุ้มมากๆนะมาดูไม้ที่เอาเข้าเตาเผานะครับเป็นไม้แบบไหนได้บ้าง ตั้งแต่เล็กครับตั้งแต่ท่อนเล็กเลย อันนี้ขี้เหล็กเอ้ยไม่ใช่อันนี้กระถินนะครับอันนี้ไม้กระถิน ก็ตัดตัดเป็นท่อนเอาเข้าไปเรียงไม้กระถินท่อนเล็กนะครับท่อนเล็กๆเลย นี่ตั้งแต่เท่านี้ครับ เท่านี้ก็เข้าได้ ไปจนถึงท่อนใหญ่ท่อนใหญ่มากๆนะครับแต่ท่อนใหญ่เนี่ยท่านบอกว่าตัดให้สั้นก่อนเดี๋ยวท่านออกไปทำธุระอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับท่านนะครับนี่ท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่นี่คืออันนี้ไม้ไม้จามจุรีมันยืนต้นตายท่านบอก ท่อนใหญ่มาก อือยก เนี่ยท่อนใหญ่มากๆนะครับ นี่ อันนี้ท่อนใหญ่ก็ตัดให้สั้นนะครับสักห้าสิบเซนตัดให้สั้นแล้วก็เอาเข้าเตาไป ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่ต้องผ่าครึ่งนะครับตัดให้มันสั้นพอบอก อันว่าทำทำแค่นี้หรือไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็ได้ชาโคนะครับ ชาโคแบมบู นี่ไม้ไผ่อันนี้จะเป็นไผ่ซางหม่น ที่ท่านปลูกไว้นะครับ ไผ่ซางหม่นนี่เอาเข้าไปได้เหมือนกันแล้วก็ตัดเป็นท่อน ละหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนก็เรียงเรียงเข้าไปในเตาแล้วก็ปิด เตาเผาพรุ่งนี้จะเปิดเตากันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับเพราะว่า ผมว่ามันเป็นอาชีพได้เลยนะครับท่านมีอยู่สี่เตา สี่เตานี่เดือนละแสนนะ เดือนละแสนขึ้นนะครับเดือนละแสนขึ้นจริงๆคือคือผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนมารับไปขายนะครับออกมาทีนึงไม่พอขายนะครับร้อยกว่ากระสอบเนี่ยกระสอบละร้อยห้าสิบบาทเขาจะจอง จองออเดอร์ไว้ที่ท่านต้องทำเพิ่มเพราะว่า มันไม่พอขายนะครับแล้วไม้ท่านก็ ในในฟาร์มของท่านก็จะมีเยอะนะครับไม้มะม่วงก็ได้ นะ แล้วน้ำส้มควันไม้ก็ไปต่อยอดได้นะครับจำเป็นน้ำหมักไล่แมลง นะครับจนบางคนเอาไปกั่นเนาะเอาไปกั่นทำเป็น น้ำส้ม สายชูกินในบ้านหรือต่างประเทศเนี่ยเขาวิจัยไปถึงว่าเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะครับแต่ขาย ลิตรละห้าสิบบาทนะครับน้ำส้มควันไม้นี่ขายลิตรละห้าสิบบาทถูกมาก ปกติเขาขายลิตรละร้อยนั่นขายลิตรละห้าสิบบาทนะครับตกตะกอนกองอย่างดีลิตรละห้าสิบบาทร้อยลิตรห้าพันคิดดูถังเบิ่มอ่ะห้าพันบาทเอาไปใช้ในฟาร์มพวกฟาร์มปศุสัตว์เนาะวัวที่เป็นโรคหมูไก่หรือกระทั่งใช้ในฟาร์มผักออร์แกนิกสวนผลไม้ลิตรละห้าสิบบาทคุ้มมากๆน้ำส้มหนึ่งลิตรผสม น้ำเปล่าร้อยลิตรสองร้อยลิตรเอาไปฉีดพ่นนั่นก็เป็นประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ออกมาเรื่อยๆนะครับนี่คือ ลักษณะของ การเผาถ่าน แบบใหม่แล้วกันนะครับอุณหภูมิสูงนะครับถ้าใครได้ศึกษาการเผาถ่านจะรู้ว่า อุณถ้าถ้าการเผาถ่านที่อุณหภูมิสูงนะครับผมพวกสารต่างๆในไม้มันก็จะออกก็จะเหลือแต่ตัวคาร์บอนนะครับคาร์บอนก็คือจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็จะเป็นถ่านชั้นดีแล้วสามารถที่จะเอาไปทำปิ้งย่างได้ไม่เป็นมะเร็งแล้วอีกอย่างก็คือว่า เปลวไฟนะครับมันจะนิ่งมันจะอยู่ได้นาน ก็เป็นถ่านที่คุณภาพสูงแล้วไม้ที่ไอเอาเข้าไปก็จะไม่เสียหายเยอะเนื่องจากว่า เราถ้าเราเห็นลักษณะเห็นไหมอย่างไม้ไผ่มันก็เป็นรูปไม้ไผ่ออกเลยก็ทำให้เกิดนะครับผม คุณภาพเปอร์เซ็นต์เขาเรียกเปอร์เซ็นต์ยิวใช่ไหมเอาไม้เข้าไปเท่านี้ก็ออกมา อย่างอย่างไม้เนี่ยคิดไปเลยว่า น้ำมันออกเนาะเอาไม้เข้าไปหนึ่งตันจะหายไป อยู่สองในสามก็จะเหลือสามร้อยกว่ากิโลประมาณนี้นะครับผมก็ ก็น่าสนใจนะครับใครสนใจอยากจะปั้นเตาอยากจะอะไรก็ลองลองติดต่อที่ผมมานะครับติดต่อท่านไม่ได้หรอกท่านงานเยอะนะครับติดต่อที่ผมมาเดี๋ยวถ้าคนเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวจะขอความอนุเคราะห์ท่านเปิดคอร์สสอนอบรมก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมศึกษาไว้ไม่เสียหายนะครับผมก็จะหาเงินเหมือนกันเอาไปทำที่บ้านค่อยๆขยับนะครับถ้าเราไม่ลองทำวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำนะครับแต่ถ้าเราคิดว่ามันทำได้ทำไปในอนาคตเนี่ย พลังงานแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สเป็นอะไรนะแพงหมดนะนู่นท่านมาแล้ว <laughs> อ่ะเป็นอะไรแพงหมดเลยนะครับก็ถ่านเป็นพลังงานทางเลือกที่ดีช่องทางหนึ่งนะครับก็ฝากไว้นะถ้าใครสนใจอยากจะเรียน ปั้นเตาทำถ่านนะ เนี่ยคุณภาพดีใช้ได้นานนะครับเป็นธุรกิจเป็นอาชีพทางเลือกที่ดีของเกษตรกรบ้านเรานะครับก็ ค่อยติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์ครับสวัสดีครับ